สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้ากะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะกะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้อง ของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานเป็นจั่งใดพี่น้องวุ่นวายกันขนาดเลยบ่พี่น้อง หัวหมุนหัวปั่นไปหมดแล้วบ่รู้สิเอานอยใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮามาลงให้สองนอยพอเนาะพี่น้องเนาะคือนอยพิเศษอ่า สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็นอยปกติเฮาของอ่า สิบแปดนาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่ามันสิหลายนอยเกินเนาะค่ะเนาะมันสิสับสนเนาะค่ะเนาะอ่าสูตรมันก็เตลิดเปิดเปิงไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะพี่น้องเอาสองนอยก็พอเนาะค่ะเนาะ กามาเบิ่งอ่านอยปกติเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเมื่อวานบ่ได้ลงอ่านอยพิเศษให้เนาะค่ะลงแต่นอยปกติเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนอยปกติออกอ่า นอยปกติก็คือนอยทางอั่นเวียดนามเขาเจ้าออกอะเนาะพี่น้อง ทางเวียดนามเขาเจ้าทำการออกผลรางวัลเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิยึดนอยนั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่อ่า เขาเอิ้นอิหยังนะเจ้ามือเพิ่นสิรับนอยใดก็ก่อนเล่นก็ถามก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเอานอยใดเนาะค่ะรู้สึกว่ามื้อวานนี่สิวุ่นวายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะมันมีนอยซ้อนหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ยึดเอาอันนี้นอยทางเวียดนามเพิ่นออกเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานผลฮานอยออกห้าศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ห้าศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด ศูนย์มาเนาะพี่น้อง เด่นวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเนาะพี่น้องบัดมาศูนย์เนาะค่ะให้เน้นหนึ่งบัดมาศูนย์เนาะพี่น้องเห็นบ่ ก็เข้าไปเนาะค่ะเนาะหลักร้อยหนึ่งกับแปดกับเก้าบ่มาเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวเด่นเท่ากับมีเนาะพี่น้องศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดมีเนาะค่ะศูนย์สามเข้าเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะเข้าทั้งสองบนล่างเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้จับเนาะค่ะเนาะอุตส่าห์ตัดออกมันบัดออกตัวตัดเนาะพี่น้องศูนย์หลายเมื่อวานนี่ศูนย์สองมีศูนย์แปดมีศูนย์หนึ่งศูนย์มีศูนย์เก้ามีศูนย์เจ็ดกับศูนย์สามบ่มีเนาะพี่น้อง แล้วมึนหัวกับมันเว้ย จักสิออกแนวใดเนาะพี่น้องเนาะก็เล่นก็ระมัดระวังกันแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่ามันสิวุ่นวายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเฮาก็ลงตามสูตรตามนี้เนาะค่ะเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นออกเนาะค่ะจักสิออกตัวใดจักสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปล่อยผ่านไปเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งฮานอยพิเศษกันก่อนเลยเนาะพี่น้อง แนวทางฮานอยพิเศษก่อนเลยนะพี่น้องมื้อนี้ลงให้สองฮานอยเนาะค่ะ แนวทางฮานอย พิเศษเนาะค่ะ นอยพิเศษก็คืออ่าสิบเจ็ดนาฬิกาเด้อพี่น้อง สิบเจ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์เนาะค่ะเนาะของวันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ เดือนสี่เนาะค่ะปีหกสาม ก็เมื่อวานบ่ลงให้ก็มีสมาชิกเพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะก็ ก็เมื่อวานนอยพิเศษเรารู้สึกว่านอยพิเศษเราเข้าดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นอยพิเศษแล้วก็นอยปกติเนาะค่ะเนาะ เราก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าเด่นอิหยังเนาะค่ะ นอยพิเศษเด่นอ่า เจ็ดแปดเก้าเนาะพี่น้อง แล้วก็หนึ่งสองสามเนาะค่ะ อ่า กำลังเสริมเราก็คือศูนย์กับสี่เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด ข้าแต่จับหุ่นจับนั่นอยู่เนาะพี่น้องก็เลยบ่ทันได้มีเวลามาอั่นลงให้มาเลยมาลงสายนี่จักหน่อยเนาะค่ะ สองกับสามเด้อพี่น้อง หลักร้อยเรามื้อนี้มีอ่า มีหนึ่งมีสองแล้วก็ มีสี่เนาะค่ะ สองตัวเด่นของเรา สองตัวเด่นมี สองสาม สองสี่แล้วก็ สองศูนย์เนาะค่ะ สองเก้า สองหนึ่งเนาะค่ะ อ่า หลักสามเราก็จะมีอ่า สาม สามศูนย์ สามศูนย์สามสี่ สามห้า เอ้ยสามห้าบ่มีนี่หว่าสามเจ็ด สามสี่สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ สามศูนย์ไปแล้วสามสองสองสามไปแล้วเนาะค่ะ สามหนึ่งสามหนึ่งมันออกเมื่อวานเนาะพี่น้อง สามเจ็ดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ กัน สามห้าไปละกันเนาะค่ะ สามห้ากับอ่าสองห้าเนาะค่ะ อ่า สามตัว สามตัวมื้อนี้มี สองสองสี่เนาะพี่น้องแล้วก็สอง สองสอง สาม สองสามเจ็ดเนาะค่ะ สองสามเจ็ด แล้วก็ สอง สามห้า หนึ่ง หนึ่งสองสี่ สองสามห้า หนึ่งสองสี่เนาะค่ะ กันเจ็ดหนึ่งนะพี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง มาแน่เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง <laughs> เว้าดัง เดี๋ยวมันจะอั้นซะเด้อ นี่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งอ่า ฮานอยปกติของเฮาเนาะค่ะ ฮานอยปกติ เวลาเอ่อสิบ สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์เนาะค่ะ อืม สิบห้า สิบแปดจุดหนึ่งห้า มันออกสิบแปดจุดหนึ่งห้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด่น เด่นอ่า ห้าหกเจ็ด สามสี่ห้าเนาะค่ะ เจ็ดแล้วก็แปด ห้าก็หก อ่า เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเด้อพี่น้อง เจ็ดกับแปด หลักร้อย หลักร้อยมีแปดกับเก้า แปดกับเก้า นะคะ สองตัวเด่น สองตัวเด่นเรามีอ่า แปดเจ็ด แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้าหลักร้อย แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดเฮาก็สิมีอ่า เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดหกกันเจ็ดเก้าเนาะค่ะ เจ็ดสามมีบ่ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งนะพี่น้อง อ่า แปดสาม แปดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้ามีแล้ว เจ็ดหก โอเค ครบแล้ว หลักร้อยแปดกับเก้าเนาะค่ะเนาะ ใส่เก้าไปเลยเนาะพี่น้อง เก้า แปดเจ็ด เก้า เก้าแปดเจ็ด แล้วก็เก้า แปดเก้า เก้า แปดสามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้อง เก้าเจ็ดหก อ่า นี่ ครบแล้วเนาะค่ะ นอยพิเศษกับนอยปกติเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เจ็ดหก แปดหก เอาคือว่ามีแปดหก เก้าแปดหก อ่า โอเค อ่า ครบแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ ผู้ใดมักกะกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะกะสำหรับ อ่า สูตรเฮากะเข้าต่อเนื่องอยู่เนาะพี่น้อง เข้าดีอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาอั่นจับบ่ถูกเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง สูตรเฮาก็เข้าอยู่ เดินดีอยู่ แต่ว่าคนจับจับบ่ถูกเนาะค่ะ <laughs> ผู้ใดจับถูกจับเก่งก็จับเอาเนาะค่ะ จับวินเอาเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็มีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะพี่น้องเนาะ อยากให้เฮ็ดจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเนาะค่ะเนาะ คันมีเวลาก็สิเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเนาะพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ คันบ่มี อ่า สมาชิกทุกท่านก็บ่มีจุ๋มคนมักหวยมาฮอดมื้อนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาสิอยากอยู่นำกันไปโดนๆ เฮาก็ต้องแบบ อิหยังล่ะ คือกดไลค์กดแชร์ให้อะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งสิได้อยู่นำกันโดนๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆทั้งสองนอยเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า